สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับฟัง พระพรจากพระคำให้ชีวิตด้วยกันนะครับ พระคำให้ชีวิตวันนี้ผมก็นำหนังสืออีกเล่มหนึ่งครับที่เป็นเล่มที่ดีมากเลย นะครับนะ นะหัวหนังสือชื่อว่าเคล็ดลับแห่งพลังฝ่ายจิตวิญญาณฮัดสัน เทเลอร์นะนะครับเขียนโดยโฮเวิร์ดและเจรันเจรันดีนเทเลอร์นะครับเป็นหนังสือที่ทางกนกบรรณสารได้เป็นผู้จัดพิมพ์ขึ้นนะครับนะพี่น้องครับ แม้ผมเอามาอ่านนะครับก็ยังเชียร์ให้พี่น้องนะครับนะที่จะ สนใจซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านเพราะว่าเป็นหนังสือที่ดีจริงๆแล้วก็เป็นพระพรนะครับนะ เมื่อยกขึ้นมาก็หนังสือจะกลับข้างสักนิดหนึ่งนะครับนะ เรามาเรียนรู้ชีวิตของคนคนนี้ครับนะว่าเคล็ดลับแห่งพลังฝ่ายจิตวิญญาณของฮัดสันเทเลอร์นั้นเป็นอย่างไรนะครับ เราต้องขอขอบคุณกนกบรรณสารนะครับแล้วก็ O หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ โอ เอ็ม เอฟ Publisher นะครับที่อนุญาตให้เรานำมาเสนอให้พี่น้อง นะครับ แล้วก็เป็นหนังสืออีกเล่มครับที่ผมหนุนใจให้ท่านมีโอกาสมีไว้และอ่านเองเพราะจะมีเวลาใคร่ครวญแล้วก็ทบทวนชีวิตนะครับ พี่น้องครับเรามาเริ่มกันที่คำนำของหนังสือก่อน นะครับเราจะได้รู้จักท่านฮัดสันเทเลอร์มากขึ้นอีกสักนิดหนึ่งนะครับนะ ฮัดสันเทเลอร์เรื่องของเขาเหมาะกับคนยุคนี้จริงเหรอ พี่น้องครับฮัดสันเทเลอร์เกิดเมื่อประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบปีที่แล้วโอ้โหคนโบราณโบราณต้องใช้คำนี้หรือเปล่าครับนะนะ จะเกี่ยวข้องอะไรกับเราในยุคนี้ได้ ในสมัยของเรานะครับโลกกำลังเฝ้าจับจ้องการเคลื่อนไหวด้านการเมืองและการทหารของจีนแผ่นดินใหญ่ ทุกฝีก้าวเลยอย่างกระชั้นชิดเดี๋ยวนี้มีทางด้านเศรษฐกิจเข้ามาอีกด้านหนึ่งเลยนะครับที่กระทบต่อโลกนี้เยอะ เรื่องนี้เป็นชีวิตของชาวตะวันตกคนหนึ่งซึ่งไม่เพียงรู้จักประเทศจีนอย่างเดียว แต่เขายังเป็นผู้พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของแผ่นดินจีนเสียใหม่ด้วย คริสเตียนนับล้านล้านคนในประเทศจีนทุกวันนี้นะครับสามารถสืบเสาะดูได้ว่าชีวิตและงานของฮัดสันเทเลอร์นั้นส่งผลต่อจิตวิญญาณของพวกเขามากมายขนาดไหน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปีนะครับนะนะชีวิตของฮัดสันเทเลอร์ยังส่งผลกระทบ ต่อวิญญาณจิตของคนจีนใน ยุคปัจจุบันนี้ ในสมัยนี้ครับผู้นำคริสเตียน ที่มีชื่อเสียงหลายคนล้มเหลวทั้งในด้านจิตวิญญาณจริยธรรมและเงินทองจนทำให้คริสตจักรอับอายขายหน้าและความเชื่อศรัทธาของบางคนก็เสื่อมถอยลงครับ เรื่องราวชีวิตของฮัดสันเทเลอร์กลับเป็นเรื่องราวที่เร่งเร้าใจและก่อให้เกิดแรงบันดาลใจนะครับนะอย่างใหญ่หลวงนะครับเพราะเป็นเรื่องของคริสเตียนยักษ์ใหญ่คนหนึ่งที่ก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้วยการยอมปฏิบัติรับใช้คนอื่นนี่เป็นหลักการของท่านเลยนะครับยอมปฏิบัติรับใช้คนอื่นโอ้ ที่คนนี้ท่านยึดหลักคุณธรรมไว้อย่างเหนียวแน่น หลีกเลี่ยงการแสวงหาประโยชน์ส่วนตัวเสมอ และพร้อมที่จะปฏิเสธการเรี่ยไรเงินขณะพูดถึงงานพันธกิจของตนในที่ประชุม เพราะท่านต้องการพึ่งพิงพระเจ้าผู้เดียวทั้งความต้องการในชีวิตส่วนตัวและในงานรับใช้พระเจ้าของท่าน ในสมัยที่องค์การคริสเตียนทั้งหลายพยายามเปลี่ยนมือให้อยู่ในความรับผิดชอบ ของคริสตจักรท้องถิ่น นี่เป็นเรื่องของชายผู้หนึ่งซึ่งดำเนินนโยบายดังกล่าวนี้ตั้งแต่ร้อยกว่าปีมาแล้ว ในสมัยที่คริสตจักรส่วนมากถกเถียงกันถึงบทบาทของสตรีในการเป็นผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณนี่เป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่นับถือพละกำลังความสามารถในการเป็นผู้นำและความเชื่อของสตรี จนมองข้ามขนบธรรมเนียมประเพณีในเวลานั้นไป โดยท่านมอบหมายความรับผิดชอบและเปิดโอกาสให้แก่สตรีในคณะของท่านอย่างที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน นะครับนอกจากนั้นนะครับเล่มนี้ยังเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งในยุคสมัยที่เคร่งครัดด้วยพิธีรีตองในการแสดงอารมณ์ความรู้สึกใดๆแต่ตัวท่านเองกลับเป็นคู่รักที่แสนจะโรแมนติกและเป็นคุณคุณพ่อผู้เปี่ยมด้วยความรักความอบอุ่นเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่ปล้ำสู้กับความอ่อนแอด้านสุขภาพร่างกายและความเศร้าโศกในจิตใจ และเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่พบความเชื่อและเคล็ดลับที่ทำให้เขาสามารถทำในสิ่งซึ่งเป็นไปไม่ได้ พี่น้องครับผู้เขียนคำนำและเขียนหนังสือเล่มนี้บอกว่าข้าพเจ้าหวังและอธิษฐานว่าขณะที่ท่านอ่านเล่มนี้ท่านจะได้รับแรงดลใจการท้าทายและความมั่นใจ จากชีวิตและความเชื่อของฮัดสัน เทเลอร์เพราะเป็นเรื่องที่เต็มไปด้วยพลังเป็นเรื่องของผู้ชายธรรมดาที่มีความเชื่อเข้มแข็งในพระเจ้าผู้กอบด้วยฤทธิ์อำนาจ เกรกลูอิส ที่โรมจอร์เจียผมต้องขออภัยครับเมื่อกี้เข้าใจผิดนะครับท่านเกรกลูอิสลูวิสคนนี้ไม่ได้เป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับนะแต่ท่านเป็นคนเขียนคำนำไว้ให้เรามาดูบทนำหนังสือเล่มนี้ด้วยกัน กว่าหนึ่งศตวรรษครับก่อนที่ริชาร์ดนิกสันจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนขึ้นใหม่อันยังผลให้จีนคอมมิวนิสต์เปิดกว้างต่อโลกตะวันตก แต่มีหนุ่มน้อยชาวอังกฤษคนหนึ่งได้เทียบท่าขึ้นฝั่งที่เซี่ยงเซี่ยงไฮ้ ขณะที่เขาอายุแค่ยี่สิบกว่าปี และไม่มีปริญญาจากมหาวิทยาลัยไหนๆรัฐบาลไม่ได้เป็นผู้ส่งเขาไปเขามาโดยไม่มีใครคาดคิดไม่มีการตีฆ้องร้องป่าวแจ้งให้ประชาชนทราบไม่มีใครไปตั้งขบวนแห่แหนต้อนรับเรือของเขาและไม่มีใครในประเทศจีนรู้จักแม้แต่ชื่อของเขา ร้อยกว่าปีมาแล้วครับที่ชายคนนี้ไปที่ประเทศจีนถึงกระนั้นฮัดสันเทเลอร์ก็เป็นคนแนะนำจีนแผ่นดินใหญ่ให้โลกตะวันตกได้รู้จักมรดกจากชีวิตและงานของท่านยังส่งผลสืบเนื่องถึงชีวิตคนนับล้านล้านทั่วประเทศจีนและทั่วโลก นี่เป็นเรื่องจริงทีเดียวเหนืออื่นใดหมดครับท่านตกลงใจจะทดสอบพระสัญญาของพระเจ้าและในการทำเช่นนั้นท่านได้ชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งมวลซึ่งน้อยคนนักจะผ่านพบ อะไรเป็นเคล็ดลับในชีวิตของฮัดสันเทเลอร์อะไรที่ทำให้ชีวิตของท่านเพียงคนเดียวส่งผลกระทบอย่างยิ่งใหญ่และยั่งยืนนานถึงเพียงนี้ เรามาพบคำตอบจาก ชีวประวัตินะครับในหนังสือเล่มนี้ครับเคล็ดลับแห่งพลังฝ่ายจิตวิญญาณของฮัดสันเทเลอร์นะครับ นะครับเราดูหนังสือเล่มนี้นะครับนะแล้วเราก็นะครับนะอยากหนุนใจพี่น้องนะครับที่จะ อ่านแล้วก็ทบทวนความจริงเรื่องนี้ของฮัดสันเทเลอร์ด้วยตัวท่านเองและท่านจะพบครับว่าเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ท่านจะต้องใช้เวลาในการอ่านและไตร่ตรอง นะครับเวลานี้อธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าข้าขอพระเจ้าอวยพรเราในการใช้พระหนังสือเล่มนี้ที่เป็นหนังสือที่กล่าวถึงชีวประวัติของคนหนึ่งที่เทชีวิตของเขาลงเพื่อ พระเจ้าเพื่อรับใช้และปฏิบัติพระเจ้ากับปฏิบัติผู้อื่นอย่างแท้จริงขอพระเจ้าอวยพระพรให้เราใช้เวลาอ่านหนังสือเล่มนี้ด้วยกันและก็ใช้เวลาในการที่จะ มีโอกาสที่จะอ่านด้วยตัวเราเองเพื่อจะให้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่เสริมสร้างชีวิตและเล้าจิตวิญญาณของเราขอพระเจ้าอวยพรเราได้เถิดในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับอย่าลืมครับว่าหนังสือคริสเตียนนั้นมีเล่มที่ดีๆมากมายหลายเล่ม อ่าน นะครับนะอย่ามัวแต่ดูคลิป นะครับทางมือถือนะครับเพราะเราจะสูญเสียโอกาสในการได้ข้อมูลที่ดีๆและชีวิตของบางคนที่ดีมากๆท้าทายเรานะครับนะขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องครับพบกันใหม่ครั้งหน้าเข้ามาสู่ชีวิตของฮัดสันเทเลอร์ด้วยกัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ